วันนี้ก็ช่วงเช้านะครับผ่านขบวนมานะครับเกือบ 200 คน
สาธุ นะมัตถุรัตนัตตยัสสะ ขอนอบน้อมจอมองค์มุนีนาถ อภิวาทพระธรรมคำสั่งสอน กราบวันทาพระสาวกชินวร ชุลีกรบูชาครูอาจารย์